ถึงครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดราชบุรี นี่ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาดโอปอยนะฮะอยู่ข้างหน้านี้เอง นี่ครับ
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ผักหน่อย
เครื่องเครื่องปรุงอยู่ด้านหลังนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เจอได้ด้านหลังค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วนะครับผัดไทย น่ากินมากอ๋ออยู่นี่เครื่องปรุงนะฮะ เครื่องปรุงก็น่ากินมาก มีมะนาวเราจะนั่งชิมกันนะครับมะนาวนะครับ มีถั่วด้วยพริกป่นนะฮะ พริกป่น โอ้ยนะครับบรรยากาศมีถั่ว ถั่วก็น่ากินนะครับ มีผักมีหัวปลีด้วยนะครับ น่ากินเลย เราจะนั่งชิมกันนะครับ อืมบรรยากาศ นะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ปันสุขแคมปิ้งสวนผึ้งครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับกางเต็นท์ง่ายๆนะครับ วันนี้เอาเต็นท์เล็กๆพอ ก็ผมก็กางอยู่บนแค่แค่ไม้ไผ่ที่นี่นะครับ วันนี้เลย ผมก็ไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือเปล่าคืนนี้นะครับ ก็เลยเอาที่แน่นอนไว้ก่อน กางบนแค่ไม้ไผ่นะครับ สะดวกดี แล้วก็ไม่แฉะด้วย แล้วก็ผูกง่ายครับ ไม่ต้องตอกสมอ ผมก็เกี่ยวกับ นี่เลย ไม้ลวกไม้ไผ่อยู่นี่ฮะ เกี่ยวไม้เป็นจุดๆไปนะครับ ก็อยู่ได้แล้ว สบายๆครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะต้องกางทาร์ปหรือเปล่า เพราะว่าไม่แน่ใจว่า ฝนจะตกหรือไม่นะฮะ จริงๆก็ไม่อยากกางก็อยากว่าอยู่ใต้บรรยากาศธรรมชาติไม้ไผ่ เอ่อต้นไผ่นี่นะฮะ สบายจริงๆแล้วครับ นี่ครับติดลำธารเลย ลำธารน้ำไหลเลยฮะสวยครับที่นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ ที่ไร่ปันสุขสวนผึ้งนะครับ ราชบุรี เห็นไหมครับลานกางเต็นท์เยอะนี้ข้างล่างนี่กางได้หมดเลยนะครับเนี่ยเรียงเลย เนี่ยเรียงตลอดไปเลยครับ นู่นยาวไปนู่น ลำน้ำสวยมากครับ เจ้าของก็ใจดีมากครับ เป็นกันเอง เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวก็จะคุยความเป็นมายังไงครับกับงานนี้นะครับ อันนี้ครับสามารถเอารถมาจอดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยผมจอดรถนี่แล้วก็กางนี่เลยอ่ะง่ายเลยไหม เอ่อเจ้าของใจดีครับบอกว่าเอาลงมาจอดเลยใกล้ๆไม่ต้องกลัวว่าถ้าฝนตกจะลื่นนะครับ เพราะว่าดินแข็งอะไม่ลื่นขับขึ้นสบายๆเลยนะครับนี่ ผมก็เรียกว่าก็ไม่เคยว่าขนใกล้ที่สุดเท่านี้มาแล้วขนตรงนี้แล้วก็ลงนี่เลยอ่ะง่ายเห็นไหมครับ <laughs> นี่ก็มาคนเดียวครับวันนี้ ชิวๆสบายๆครับ นี่ครับจากท่าน้ำขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาชั้นที่สองหนึ่งสองสามชั้นที่สามนี่ก็เป็น ลานกางเต็นท์อีกลานนะครับ ติดริมน้ำเหมือนกันแต่เป็นชั้นที่สามเป็นลานที่ปูหญ้าได้ สวยนะครับ นี่ครับ มา นี่ครับอารักขา สุนัขที่นี่ใจดีมากนะครับ จะคอยดูแลเรานะฮะไม่ก็ไม่มายุ่งเลยแต่เขาจะคอยไล่ลิงหากลิงมาเนี่ยเขาจะคอยคุ้มกันอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์อีกลานหนึ่งนะครับ อยู่ชั้นที่สามก็กางอยู่ได้ประมาณ หกถึงเจ็ดเต็นท์นะครับ แล้วขวามือนี่ก็เป็น นี่ครับสวนมะกรูดนะฮะ มีสวนด้วยใบมะกรูดสวนลูกมะกรูดมะนาวก็อยู่ข้างๆนี้นะครับ กับที่นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมีอยู่สามห้องนะครับ นี่ครับ สามห้องนี้ก็จะเป็น เอ่อไม่ได้แยกชายหญิงนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ก็มีห้องน้ำแบบ นั่งยองนะครับ แบบนั่งยองแล้วก็แบบชักโครกนี่ครับ สะอาดมากนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นห้อง ให้อาบน้ำนะครับ มีฝักบัวอย่างดีนะครับแล้วก็มีถังน้ำด้วย มีชั้นสบู่ด้วยนะครับ มีที่แขวนมีราวตากผ้าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ล้างหน้านะฮะ ตรงนี้มีก๊อกน้ำนะครับ น้ำแรง โอ้น้ำแรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอ่างล้างจาน นะครับมีซิงค์ น้ำอ่างล้างจานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเปิดก๊อกตรงนี้ครับนะ ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ <laughs> ถางหญ้านิดๆหน่อยๆค่ะ
โอ้ครับ เป็นยังไงครับเช้านี้อากาศดีจังเลย <laughs> รู้สึกประทับใจว่าอากาศสดชื่นมาก ทำไมถึงสร้างลานกางเต็นท์ที่นี่บอกความเป็นมาหน่อยนะครับว่าจุดเริ่มต้นที่เนี่ยสร้างลานกางเต็นท์มาได้ยังไงครับ
อ่าตอนแรก จะให้เล่ายังไงอะคะ
<laughs>
จริงๆหนูไม่ได้คิดที่จะทำเลยค่ะเพราะว่าหนูอาชีพทำไร่ค่ะ
อืม ครับ
ปลูกผักขายอะไรอย่างเงี้ยก็มีชุดที่ว่ามาขอกางเต็นท์
อืม
มาขอกางเต็นท์แล้วก็ เออเนี่ยน่าทำลานนะอย่างงู้นอย่างนี้เออก็ทำก็ทำค่ะแล้วช่วงนั้นเหมือน
ครับ
ลิงเริ่มกวนในไร่ด้วยอะค่ะพี่
อืม
กวนแบบลิงเยอะมากค่ะ
อืม
ข้ามจากฝั่งห้วยมาค่ะ
ครับ
เยอะก็มาทำลายพืชผลเราเราก็โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนเรื่อยๆค่ะเปลี่ยนมาก็มาอ่ะเริ่มมีคนมา
ครับ
อ่ะทำก็ทำค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นช่วงโควิดแล้วช่วงนั้นน่ะหนูดูโทรศัพท์ไงคะ
อืม
มีอะไรกล่องปันสุขอะค่ะ
ใช่ครับ
หนูเห็นหนูก็เออก็เลยให้ชื่อไร่ปันสุขค่ะ
อ๋อคือก็คือมาจากตู้ปันสุข
ก็คือ ค่ะ
ตู้ปันสุขนี่เองคือไร่ปันสุข
ค่ะเหมือนเราแบ่งปัน
อ๋อเฮ้ยดีจัง
ความสุขอะค่ะก็เห็นลูกค้าเล่นน้ำอะค่ะเวลาที่มีคนมาขอเล่นน้ำอะ
อ๋อ อืม ครับ
ดูเขามีความสุขยิ้มแบบ แช่น้ำแล้วเล่นน้ำแบบมีความสุขอะค่ะหนู
นี่ตะไคร้นะฮะตัดได้ ใบกะเพราก็มี นี่ใบกะเพรา ตะไคร้ใบกะเพรา ชะอม มีชะอมด้วย ใบมะกรูดอ่ะจะต้มยำไม่ต้องซื้อเครื่องมา มาเอาที่นี่ได้เลยต้มยำน้ำใสได้แน่ๆมะนาวก็มี มะกรูดก็มีข่าก็มีอยู่ข้างบน ในเห็นอยู่แล้วตรงนู้นวิวสวยมากครับเห็นภูเขาเลย เห็นไหมครับ นี่ ปลูกกระท่อมเลย สวยน่ารักมากให้บริการนะครับพิการนะครับ
ชะอมกำลังแตกยอดเลย
<laughs> ชะอมกำลังแตกยอดที่ที่จะบอกไฮไลท์ก็คือริมน้ำครับ มี อะไรนะ ผักกูด
พูดอ๋อพูด
นี่ผักกูดอยู่ริมน้ำเก็บได้เลยนะครับผักกูด ผักกูดก็มีนะครับ นี่ เก็บได้นะครับที่นี่เก็บผักกูดได้นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับผักกูดเต็มเลย ทางนู้นนะครับก็มี สองริมฝั่งริมลำธารเลยครับ มีผักกูดอย่างนี้ก็เต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่ยอดผักกูดเก็บได้นะครับ ไปทำอาหารกินที่นี่อนุญาตเก็บได้นะครับ มีเต็มเลยครับสองฝั่งริมลำธารนะฮะ สุดยอดเลยครับ ผมมาเก็บกินได้นะครับ ที่นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์อีกที่นึงนะครับ น่าสนใจมาก ห่างไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ เป็นธรรมชาตินะครับ สะดวกสบายนะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้พร้อมนะครับ ต้นไผ่เยอะๆนะครับ นี่ มีต้นไผ่เยอะร่มรื่นดีครับ อันนี้กอไผ่ใหญ่เลยนะครับ มานั่งเล่นได้ฮะ ตรงนี้ร่มดี แล้วก็นี่ครับ มีห่วงยางให้ด้วยนะครับ ห่วงยางนี่ให้เล่นฟรีเลยนะครับ นี่ ที่สำคัญนะครับ มีกระต๊อบด้วยฮะ กระต๊อบหลังนี้สำหรับหลบฝนนะครับ สามารถขึ้นไปหลบฝนไปนอนได้นะครับ ส่วนราคานี่ จะเช่านอนหรือยังไงนะครับ ก็คุยกับ ทางเจ้าของลานกางเต็นท์อีกทีนะครับแต่ใจดีมากครับ ก็บอกว่าถ้าฝนตกนี้ให้หลบขึ้นไปนอนข้างบนได้เลยนะครับ นี่ครับจากตำแหน่งนี้นะครับ ตรงกอไผ่ ฝั่งนี้นะครับ ทางนี้ก็เป็นทางลงไปอีกลานกางเต็นท์นึงนะครับ จะทำ เจ้าของลานจะทำเอ่อ ขั้นบันไดนะครับ ให้ลงไปยังลานนู้นนะครับ นี่ครับติดริมน้ำเลย เราไปดูนะฮะว่าลานนี้เป็นยังไง เห็นไหมครับ ลานนี้จะกว้างหน่อยนะครับ แล้วก็มีแคร่ไม้ตรงนั้นด้วยสำหรับให้กางเต็นท์นะครับ อยู่ติดริมน้ำเลยนะครับ ร่มรื่นมากๆ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นลานดินนะครับ ก็กางได้อยู่หลายเต็นท์อยู่ครับ นี่มีแค่ไม้ไผ่ตรงนี้ด้วยสำหรับให้ทุกท่านได้กางนะฮะ นำเต็นท์มากาง สะดวกกางนี่ก็ได้ จะกางข้างบนก็ได้ ไม่คิดราคาเพิ่มนะครับ ก็เป็นราคาเดิมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถูกมากๆครับ เห็นไหมครับ กว้างมาก ติดริมน้ำเลย แล้วลำ แล้วก็ เอ่อ ลำน้ำภาชีเนี่ย ลำน้ำเนี่ย กว้างนะครับ เห็นไหมครับ ยาวไปนู่น เป็นไงครับ สวยมาก แต่ที่นี่ต้องระวังลิงหน่อยนะครับ มีลิงอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะมีสุนัขนะครับ ที่นี่คอยไล่ลิงอยู่นะครับ ก็ระวังเรื่องอาหารหน่อยนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวครับสุนัขจะคอยดูอยู่ เป็นยามเฝ้ารักษาการอยู่ อันนี้ ก็สบายใจครับ กลางคืนเราก็จะนอนแล้วก็เก็บสัมภาระเก็บพวกของกินไว้ให้ดีนะครับ เพราะกลางคืนเนี่ยลิงอาจจะมา ลักอาหาร มีเรือพายเรือแคนูด้วยครับ อ่า <laughs> มีหมาด้วย อ่า